ทำไมโรมถึงทำกับพี่อย่างนี้คำถามจากชาดาที่ยังคงเป็นประเด็นดราม่าหลังจากที่พรรคก้าวไกลได้เผยแพร่ภาพคุณชาดาที่ได้ไปถ่ายรูปกับกลุ่มรักสถาบันกลุ่มหนึ่งที่สุดท้ายแล้วได้รู้กันว่าเป็นกลุ่มที่มีปัญหากับเด็กเยาวชนที่ออกมาเคลื่อนไหวกิจกรรมเพื่อเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมของสังคมถือว่าพรรคก้าวไกลตั้งประเด็นในการอภิปรายถึงปัญหาต้นตอความแตกแยกทางการเมืองในสังคมไทยได้อย่างเข้าเป้าและแยบยลจนวันนี้คุณชาดาถือว่าเป็นไฮไลท์และถูกสังคมจับตามองถึงปัญหาดังกล่าว
นะเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบพี่ชาดา เออผมถ่ายคนถ่ายรูปกับคนเป็นล้านล้านคนแต่ดันไปถ่ายรูปกับ คณะอะไรเขาเรียกสปสอะไรก็ไม่รู้ไอ้พวกคณะ อะไรเนี่ย รักแผ่นดินอะไรเนี่ย นะโรมรังสีมันเอาเอาเอารูปขึ้นในในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พี่ชาดาแกโกรธใหญ่โรมทำไมทำกับพี่แบบนี้ เอารูปที่พี่ไปถ่ายกับพวก ที่มีเรื่องมีราวกับน้องตะวันได้ยังไงเดี๋ยวเขาก็หาว่าพี่อยู่เบื้องหลัง ความจริงพี่ไม่รู้จักหรอกคนพวกนี้เป็นใครก็ไม่รู้ที่พี่ไปถ่ายรูปนะพี่ชาดาแกบอกอ่ะ แกแกโมโหลมออกหูเลยอ่ะยืนชี้หน้าชี้ตาเลยอ่ะ แบบนี้มันไม่ใช่ลูกผู้ชายนี่ ทำแบบนี้มันเลว นะพี่ชาดาแกบอกนะครับ นะไปเอารูปมาจากไหนเนี่ย พี่ไม่เคยเห็นในรูปพวกนี้ นะโลมก็ไม่น่าเลยทำพี่ชาดาของผมคือพี่ชาดาเนี่ยแกเป็นคนน่ารัก ผมชอบแกบุคลิกเหมือนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ในหนังฮ่องกงอ่ะ แม่งโคตรเท่เลยเวลาแกอภิปรายนะ ไอ้พวกหิวแสงเนี่ยแม่งมายืนอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลยพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพวกหิวแสงประมาณสิบคนแม่งยืนข้างหลังเลยแม่งรู้งานนี้ยังไงเนี่ย พวกโซเชียลแม่งต้องไปตัดคลิปเนี่ยต้องมีหน้ากูแน่นอนแหละแม่งยืนหิวแสงกันเลย นะอาศัยแสงพี่ชาดาพี่พี่ชาดาแกก็สไตล์นักเลงอ่ะ นะสไตล์เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ในหนังอะ โจเหวินฟ้าเลยไงอะ เวลาแกพูดเนี่ยโอ้โหต้องไปยืน ยืนเป็น backup เป็นวอลเปเปอร์เลยเหมือนแบบ เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เนี่ย นะครับความหมายดีนะครับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เนี่ย พี่ชาดาแกก็โอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้เร็วซ้ำ ประธานต้องขอโทษผมโอ้โหลีลาแกเหลือแดกใช่ไหมผมเนี่ยห่วงพี่ชาดานะเส้นเลือดในสมองแม่จะแตกตายหาซะก่อน ก็บุคลิกเนี่ยแกแบบ ได้เลยอ่ะ ถ้าใครชอบสไตล์นักเลงอะไรต่างๆบุคลิกตรงไปตรงมาโผงผางต้องพี่ชาดา นะครับโอ้โหแกแล้วเสร็จแล้วก็เดินแอคอาร์ตมาเลยครับ ไม่ธรรมดาครับประธานต้องขอโทษผม ต้องถอนนะครับ ต้องถอนนะถ้าเกิดพี่ชาดาบอกให้เดชาถอนผมต้องถอนครับเพราะอะไรเพราะผมแม่งถอนทุกวันอยู่แล้ว
Music. Start.